อย่าลืมกดไลค์กดดาวไฟนะคะ
หลังจากผ่าตัดมาครบ สาม เดือน วันนี้คุณหมอก็นัดไปติดตามผล ก่อนหน้านี้ก็มีเป็นหวัดไป สอง ครั้ง ซึ่งแต่ละครั้งเนี่ย ถึงแม้ว่าเขาจะหายใจไม่ออกตอนกลางคืนเนี่ย ก็ยังนอนหลับได้ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้าเป็นหวัดก็คือตอนกลางคืนนอนไม่ได้เลย เพราะว่าหายใจไม่ออก แล้วก็นอนกรนมาก
มือ
ตั้งแต่หลังผ่าตัดมาเนี่ย สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือน้ำหนักขึ้น แล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยนอนสบายมากขึ้น ไม่มีกรนแล้ว แต่ว่าจะมีบางคืนที่เหมือนกับว่าจะเป็นภูมิแพ้ แล้วน้ำมูกเนี่ยมันจะลงไปที่คอ แล้วเขาก็จะตื่นมาไอในเวลากลางคืน ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะต้องไปรักษาภูมิแพ้ต่อไปอีก พอมาพบคุณหมอเนี่ย คุณหมอก็ตรวจเช็คดู หูขวาที่ใส่ท่อเนี่ยปกติดีไม่มีอะไร แต่ว่าดันเป็นหูซ้ายเนี่ยที่มันเหมือนจะอักเสบนิดหน่อย เพราะว่าเพิ่งจะหายจากเป็นหวัดมาด้วย คุณหมอก็เลยให้ยาปฏิชีวนะมากิน แล้วก็เดี๋ยวจะนัดอีกทีหนึ่ง หก สัปดาห์หลังจากนี้
เยอะจริงๆด้วย ดูอะไรอยู่คะ
วันนี้ดูทีวี
ไหนดูซิว่าหมอให้อะไรมา
ฮัลโหลเดี๋ยววันนี้เราจะกินอันนี้ โอเค โอเคทุกคนมันเป็นใต้กับปูอัด กับข้าวแล้วก็มีสาหร่ายคอแล้วมันก็เป็นเป็นอันเล็กๆแล้วใช้กันกินนะ นี่